โยทุกคนวันนี้ผมจะมาแข่งกันเปิดกล่อง secret ตามหาตัวที่ดีที่สุด และผมอยู่กับใครเนี่ย นี่อันนี้พี่มารู้นะครับ และนี่ก็คือกล่อง secret ทั้งหมดนะครับ secret ประมาณ10กล่องนะ
เยอะอะ
พี่มารู้เขาอาจจะไม่ชินนี่ไง
ไม่เคยเปิดกล้องนะ
เดี๋ยวไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ก็คือถ้าใครแพ้เนี่ยทุกคนนี่แต่ถ้ามันไม่โฟกัสเอ๊ะทำไมพี่มารู้นี่นะครับมะนาวหนึ่งลูก เงี้ยยังน้องนี่ <laughs> ใครแพ้โดนเดี๋ยวผมให้แขกรับเชิญเปิดก่อนนะครับคือเรามีกล่องแอดมินด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเอาไว้แอดมินก่อนก็ได้แอดมินเนี่ยผมจำไม่ได้ครับว่ามันจะมีตัวลูกบอลนี่ผมไปขึ้นให้นะครับมันจะเป็นตัวที่เกินที่สุดเดี๋ยวก่อนครับทุกคนสำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองหาตัวอยู่ผมขอแนะนำครับนี่การ์ดเกมจากร้าน
โอ้โหแกรับเชิญด้วย
My X Shop เวลาได้ไปเนี่ยสามารถสแกนข้างหลังแล้วก็เอาโค้ดไปแลกได้เลยนะครับอันนี้แลกไม่ได้เด้อเพราะว่าอันนี้ของผมนะอย่าไปแลกนะ <laughs> ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเก็บเงินปลายทางไม่ว่าจะเป็นตัวมังกรเราก็มีนะครับหรือแม้แต่ตัวอย่างนิยมอย่าง Six Seven นะครับคือกำลังดังเลยช่วงนี้สามารถซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับใน TikTok แล้วก็ Shopee หรือว่าซื้อหน้าเว็บก็ได้เหมือนกันตอนนี้ก็ขายอยู่นะครับบุ้มคือมีเยอะมากตัวโถขี้ยังมีเลยอะแล้วก็เวลาได้ไปนะครับแกะออกนะทุกคนนี่นะครับจะเป็นคำแนะนำนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างก็ได้รับของแน่นอนสามารถทักหา support ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรามีแอดมินคอยบริการมาเจมส์5กล่องฝั่งนี้มึงจัดเลยเกลือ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 
มา ฝั่งนี้ใช่ไหม
จัดเลยเพื่อนกล่องทาโก้ด้วยอุ้ยมันเอาทาโก้ด้วยเอากล่องไหนก็ได้มึงเลือกเลยในชั้นล่างอ่ะ
ไม่เกลือแน่นอน ห้ากล่องนี้ใช่ไหม
เฮ้ยตัวอะไรอะว้าตัว mythic
ฝั่งนี้นี่ลุง
อุ้ยมึงเลือกวับเลยวับให้กูบ้าง
<laughs> ไม่เหลือไม่เหลืออุ้ยเมื่อกี้นี้นะ
อุ้ยมึงได้กินแน่นอนเจมส์
มิติอีกแล้วเหรอฝั่งนี้
ปากเลือกแล้วนะ
มา ขอเฮ้ย
ก็เหมือนกันไงเหมือนกันเนี่ย
โอ้ อะไรวะ
มึงอย่าเพิ่งรีบดิเดี๋ยวคลิปมันสั้นกล่องมันมีน้อย
อีก2กล่องเอาอันนี้แล้วกันทุกคน มาเหอะมาเหอะขอดีๆ
นี่ 6 6 6 6 7ป่ะ6 7คือตึงเว้ย เบอร์รอตก็อตดีขึ้นมานิดนึง
เฮ้ยดีอยู่นะเนี่ยดีอยู่นะเนี่ยมาอันนี้กล่องสุดท้ายของผมนะขอดีๆเหอะ เก้าอี้
โอเครอดูผมก่อนนะครับมาต่อไปเนี่ยถึงตาผม อุ้ยไม่ต้องอะไรแล้วมันไม่เหลืออะไรให้กูเลยเนี่ย
เกลือไป
เอ้ย6 7 6 7 6 7 ไม่ว่าจะได้ว่าสม
เกลือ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 
โว้ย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 ทำไมแพงโว้ย 46 ล้าน
เฮ้ย โอ้
เย้กล่องหนึ่ง
มึงชนะไปเถอะ เฮ้ย โอ้เอาไปเกลือเลยก็ได้มา
ล็อกล็อกล็อก กินเลยไหม
ไม่ยัง
เราดู secret บนบ้านใช่ไหม
เราดูซินเทจครั้งนี้เกลือเนี่ย
มึงเกลือใช่ไหมผมหลับตานะครับหลับตาเปิด
เกลือ เกลือแน่นอน
อะไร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 
เกลือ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 
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ย เกลือ มึงโกงล็อกแน่โอ้ล็อกชัวร์
ตัวดีไงตัวดีไงเฮ้ยทุกคนนี่มันการ์ดเกมจากร้านไมค์ช็อปเกม
โอ้โหตัวเท่าไหร่เนี่ย
กูลืมราคาเหมือนกันแต่เรามีบริการขายตัวนะครับเดี๋ยวมันไม่ได้โฟกัสเอาขายของขายของ
โอ้โหพิกเซเว่นก็มีนะครับทุกคน
คือสแกนข้างหลังเนี่ยทุกคนเอาไปแลกได้เลยรู้เปล่าเกมเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะเว้ย
โอ้ยโคตรดี
สั่งใน TikTok search ไปเลยนะครับมาแอคช็อป
อย่าลืมนะครับมาแอคช็อป
ไปเราไปสุ่มกันต่อเฮ้ยเหลือกี่กล่องเนี่ยเหลืออีก3กล่องเลยเนี่ย
มึงได้ตัวระดับ
กูไม่รู้ มึงไม่เปิดยิงอย่างหรือเปล่าเจม
นั่นดิน่าจะเปิดไอตัวกล่องที่มันเป็นธรรมดาธรรมดาบ้าง
มันไม่เหมือนกันเหรอวะ
นั่นดิทำไมมันได้แต่ตัวเป็นล้านน่ะ
เออไหนลองเปิดนี่ดิกูไม่รู้กูไม่รู้แต่กูโตมาจริงกูรู้ ไปไปมันไง secret ไอ้หัวตัวคีย์บอร์ดไปไป
ไอ้เหี้ยไม่โกง
ไปไปตัวไม่โคตรดีไอ้เหี้ยตัวนี้โคตรแพงเจม
จริงไหมเนี่ย
เออตัวดีจัดเลย
คือผมไม่ได้เล่นนะครับเกมนี้ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
ว้ายแพงจัดเลย
ขายทิ้งเลย
จริงอะไรอุ้ยทุกคนคือตัวนี้มีโอกาสออกแค่ 3%
มึงโชคดีอ่ะ
ก็ชนะแล้วมั้งเนี่ยเจม
ข้างบนข้างบนข้างบนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มา
ไม่ยังมีข้างบนอยู่นะครับ
ห้ากล่องคนละ5กล่องกล่อง secret กล่องละ199นะกล่อง secret อ่ะคือโคตรแพงนะครับกล่อง
โอ้ย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นไปดูเลยมาติดต่อกันเลย
นี่คือกล่อง secret นะครับมูลค่า199นะแม่ก็มีบริการนะ <laughs> ขออนุญาต tie-in
สลับกันไหม
สาได้
ให้มึงก่อน
กูเอาอันนี้ก่อนเลยบ๊อบดีจัดเลย
โอ้ยเหมือนมังกรเลยอ่ะ
ไม่มีมันไม่มีมังกรโอ้ตัวนี้คือกากสุดเจมแต่เป็นตัว secret
มาตามผมแล้วนะครับ
ได้ตัวเดียวกันกับกูไหม
นี่เลยเอาตัวใกล้ๆกันเลยเนี่ยตรงนี้เลย
อันนี้ก็บ๊อบดีถือว่าเลือกได้ดีไอตัวโถขี้อะคือดีสุด ถ้ามึงยังไม่ได้ตัวโถขี้มึงแพ้กูแน่นอนเจมส์
เกลือ
เฮ้ยโทรศัพท์ hotspot
ตาผมใกล้ๆกันเลย ขอดีๆโอ้เฮ้ย
ว้าว
ได้หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยก็เราฟังนะครับฝั่งนี้ผมได้กลิ่นว่าไม่เกลือนะครับเราจะใช้สูตรนะทุกคนสูตร
มีสูตรด้วยเหรอ
เฮ้ยมีสูตรเอ้ยคูณ2ดีกว่านะคูณ2เลยใช้สูตรนะทุกคนใช้สูตร
แต่กูก็ได้ใช้เหมือนกันนะเนี่ย
ได้เหมือนกันนี่ไงมัน15 นาทีไงกดไปครับคูณ2พอนะเปลือง Robux มันอาจจะมีตัวดีเดินออกมาไงเจมส์สตรอเบอรี่อย่างเงี้ยตัวเป็นหมื่นเลยนุ้ย
เอาเหรอ เปิด เป็นหมื่นจริงเหรอ
10,000 บาทเออ
อุ้ยต้องออกมาแล้วอ่ะ เกลือ เอ้ยส่วนของกูบ้างนี่
เดี๋ยวมึ
ดู
งจะไปเกณฑ์นี่ปะเนี่ย
ไม่เกต้องหาตัวที่มันถูกที่สุด
มันซื้อไม่ได้นะช่องมันเต็ม
ไม่ซื้อละทั้งนั้น
ไม่มีสุดอ่ะ
ไม่มีสูตรละ
สุ่ม spin 3 ครั้ง
ดูนะครับสปินนะ199เนี่ยอย่าตัวนี้ออกอย่า
เอ้าถ้าตัวนี้ออกดวงหายปะเนี่ย
ไม่หายมาครั้งที่หนึ่ง
เงินตอนนี้ก็เงินคุณได้รับ
สอง
200,000K ไม่ลุ้นเลย
เอ้ย 800,000อันสุดท้ายเฮ้ยหยุด
เฮ้ย
นี่ไงมาแล้ว
เอ้าแล้วบ้านเต็มทำไงอ่ะเอ้า
นั่นดิ มันไม่เด้งมาตรงนี้เหรอ
ไม่ได้มาตรงนี้
ช่างมันแล้วกันเมื่อกี้ได้แล้วนะ 1%
เอาแล้วตัว secret ด้วยนะเมื่อกี้
อ้าวเหรอชนะไหมเมื่อกี้เนี่ย
ตัวดีเนี่ย แต่มันก็มีตัว secret อยู่ข้างล่างนะ
โอ้ ยมาเปิดเลยนะครับ
เฮ้ยฝั่งนี้มันเกลือเพื่อน
ไม่เกลือมา
ไป
2.5 ล้าน
โอ้ยเหี้ยตัวฮอตบอลโคตรดี
เท่าไหร่
21% เรายังมีโอกาสอยู่นะทุกคนเฮ้ย เอ้ยขอตัวถือตัวบ้าน เยอะมานะครับเราขออนุญาตเปลี่ยนบ้านนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนดวงเอาปืน ไม่เห็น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 เฮ้ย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 
โอ้ยตกใจ
ตัวยิงกันเลยยิงกันเลย
มาหลับตา
ไปใกล้ๆเดินเอาไว้เดินไว้เดินไปอย่าเห็นเฮ้ยลื่นลื่นลื่น
โอ้
เอ้ากล่องท้ายมันก็ไม่มีคนเปิดดิ
ต้องกูไม่ใช่เหรอเพราะมึงเปิดครั้งแรก
กูเปิดไป2 ครั้งเหรอไม่ดิอ๋อกูเปิดไปต้องเฮ้ยไม่รู้จำไม่ได้
ไม่รู้ช่างมันละกัน
เปิดให้มันหมดไปเลย
มาครับกล่องสุดท้ายนี่เลยดูนี่ตมตา
Oh my God!
สองตัวครับ
ใช่หรอมันใครเปิดเกินวะ
นั่นนี่ แล้วใครชนะ
กูไม่ยอมแพ้แต่เราจะเติมนะครับเราจะเติมซื้อกล่องอีกอุ้ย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 
อะไรอ่ะ
โอ้ดินดุนมาขายเดี๋ยวเราขโมยตัวออกก่อนนะครับคือผมไม่รู้นะว่าใครชนะแล้วเนี่ยแต่แน่กูชนะไอตัวข้างล่างอ่ะใช่ไหม
ข้างบนกูชนะนี่ทั้งนั้นอ่ะ
อาจจะอย่างนั้นคืออันเนี้ยมึงเปิดอันเนี้ยกูเปิดกล่องแรกไอ้นี่กูเปิดกล่องแรกของมึงกล่องสองตรงนี้
วันนี้กูเปิดได้
อันนี้มึงเปิดได้ไอ้เนี้ยกูเปิดตรงนี้สองฝั่งเลยเหรอ
มึงเปิดสองอันหรือเปล่า
ว่าจะเปิด2 อันก็หนูว่าอาจจะแพ้ตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวมันแพงมากเลยเนี่ย600โอ้โห คือเอางี้ดีกว่าเด็กๆเนี่ยเขาอยากได้ความตื่นเต้นเจมส์เราต้องจัดนะครับแม่งแพงมากเลย เห็นไหมมันจะวาร์ปมาอย่างงี้เว้ยคนละ1 กล่องอีกคนละ1 กล่อง
อันนี้วัดกันเลยเหรอ
อาจจะพลิกนะเว้ยกว่าจะชนะนะมึงรับได้เปล่า
มันจะได้1%น่ะครั้งเนี้ย
มึงรับได้เปล่าถ้ากูชนะเนี่ย
เฮ้ยกูกินเลยเนี่ย ใครเมื่อกี้กูเปิดแล้วมึงเลย
มาเฮ้ย
ไม่ดูเหรอ
ไม่ดูไม่ดูไม่อยากดู
มาตามผมนะครับทุกคนจ๊อก
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยอย่าเพิ่งดิกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนว่าผมอุตส่าห์ผ่านเงินขนาดนี้
อะไรอ่ะ เอ้ ย ติดตามด้วยมาอันนี้เมื่อกี้กด E อันนี้กดคลิกเมาส์ เกลือมากเลยเอาไงทีเนี้ย
เกลือ โอ้อะไรมา
ยินหยาง
โอ้กล่องยิงหยานมาพอดีเลยโอ้โหแต่ขอย้ายตัวก่อนนะครับเราต้องย้ายตัวขยะ
ตัวกี่บาท
ตัว19 บาทอย่าลืมนะครับผมใช้ 2,000 Robux เนี่ยตกกล่องละ500นะครับก็ไปซื้อได้นะครับตัวนี้มาเจมส์เราจัดกันอีกเลยเราจะมาผ่าน Robux กันด้วยวันนี้ เจ็บเหลือเกินเฮ้ยมึงก็อ่านเลยมึงก็อ่านเลย
ยินหยางนี่จะมีตัวพวกนี้ใช่ไหมที่มันจะออกมา
มันเหมือนกันมันแค่เปลี่ยนสี
มาเลย
กล่องเดิมเลยเหรอตำแหน่งเดิมเลยเหรอ
กล่องเดิม ตำแหน่งเดิม
ตัวเดิมครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะตัดสินหาคนแพ้ชนะ
ลุ้นว่าลุ้นว่า
สูตรมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรครั้งที่สี่เนี่ยทุกคนมันจะมาดีกูไม่กล้าดูอ่ะ แล้วเราคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอะไรไหน
เดี๋ยว มะนาวนี่ไงมะนาว
ไหนมะนาว
นี่มะนาว
เอากูพูดด้วยเหรอ อันนี้กูแพ้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ผมน่าจะแพ้แล้วนะครับนี่คือตัวที่พวกเราเปิดได้นะทุกคนโอ้ผมจำไม่ได้ของใครแต่ที่รู้ผมน่าจะแพ้นะครับมันได้ตัวกระดูก2 ตัวเลยอ่ะใครจะไปชนะวะ
ใครเป็นคนปอก
กูเป็นคนปอกกูได้เป็นคนกิน
อมสัก10 วิแล้วกันนะ
ต้องกลืนหมดปะเนี่ย
ไม่กลืนเดี๋ยวด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหน้ำมะนาวบุก พี่ออแดน
จะกินข้าวอยู่ครัวทำอาจจะอุบาทเพื่ออะไรก่อนเอาไว้คลิปหน้าผมจะมาแก้แค้นมันมันเป็นอย่างนี้ทุกคนนี่ตัวเนี้ยมันราคาถูกนะครับแต่มันผลิตเงินใกล้ๆกับไอตัวนี้เพราะว่ามันมีบัฟไง
อ๋อมันติดสถานะ
มันมีสถานะด้วยทำอะไรอยู่เนี่ยเจม
จี๊ดไหมยังจี๊ดอยู่ไหม
จี๊ดดีอ่ะโอเคครับทุกคนอย่าลืมติดตามช่องพี่มารุนะครับผมแปะไว้ที่หน้าพี่มารุแล้วนะอย่าลืมไปกดติดตามนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เสียเงินไวมากแม่งน่าจะสัก10 กล่องไหม
เออ
มันขี้งกแบบมันแพงมากเกมเนี้ย